ปฏิจจสมุปบาท ทั้งสมุทยะและนิโรธวารที่ตรัสอย่างสั้นที่สุด ดูก่อนปุณณะ รูปทั้งหลายที่รู้แจ้งด้วยตาอันเป็นรูปที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยั่วยวนชวนให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าภิกขุย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาในรูปนั้นไซ เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาในรูปนั้นอยู่ นันทิย่อมเกิดขึ้น ดูก่อนปุณณะ เรากล่าวว่า ความเกิดขึ้นแห่งทุกข์มีได้เพราะความเกิดขึ้นแห่งนันทิดังนี้ ดูก่อนปุณณะ เสียงทั้งหลายที่ได้ยินด้วยหู อันเป็นเสียงที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยั่วยวนชวนให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าภิกขุย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาในเสียงนั้นไซ เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาในเสียงนั้นอยู่ นันทิย่อมเกิดขึ้น ดูก่อนปุณณะเรากล่าวว่าความเกิดขึ้นแห่งทุกข์มีได้เพราะความเกิดขึ้นแห่งนันทิดังนี้ ดูก่อนปุณณะ กลิ่นทั้งหลายที่ดมด้วยจมูก อันเป็นกลิ่นที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยั่วยวนชวนให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าภิกขุย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาในกลิ่นนั้นไซ เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาในกลิ่นนั้นอยู่นันทิย่อมเกิดขึ้น ดูก่อนปุณณะเรากล่าวว่า ความเกิดขึ้นแห่งทุกข์มีได้เพราะความเกิดขึ้นแห่งนันทิดังนี้ ดูก่อนปุณณะ รสทั้งหลายที่ลิ้มด้วยลิ้น อันเป็นรสที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยั่วยวนชวนให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าภิกขุย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาในรสนั้นไซ เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาในรสนั้นอยู่นันทิย่อมเกิดขึ้น ดูก่อนปุณณะเรากล่าวว่า ความเกิดขึ้นแห่งทุกข์มีได้เพราะความเกิดขึ้นแห่งนันทิดังนี้ ดูก่อนปุณณะ โผฏฐัพพะทั้งหลายที่ถูกต้องด้วยกาย อันเป็นโผฏฐัพพะที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยั่วยวนชวนให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าภิกขุย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาในโผฏฐัพพะนั้นไซ เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาในโผฏฐัพพะนั้นอยู่ นันทิย่อมเกิดขึ้น ดูก่อนปุณณะเรากล่าวว่า ความเกิดขึ้นแห่งทุกข์มีได้เพราะความเกิดขึ้นแห่งนันทิดังนี้ ดูก่อนปุณณะ ธรรมารมณ์ทั้งหลายที่รู้แจ้งด้วยใจ อันเป็นธรรมารมณ์ที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยั่วยวนชวนให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าภิกขุย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาในธรรมารมณ์นั้นไซ เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาในธรรมารมณ์นั้นอยู่ นันทิย่อมเกิดขึ้น ดูก่อนปุณณะเรากล่าวว่า ความเกิดขึ้นแห่งทุกข์มีได้เพราะความเกิดขึ้นแห่งนันทิดังนี้ ดูก่อนปุณณะ รูปทั้งหลายที่เห็นด้วยตาอันเป็นรูปที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยั่วยวนชวนให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าภิกขุย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาในรูปนั้นไซ เมื่อภิกขุนั้นไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาในรูปนั้นอยู่ นันทิย่อมดับไป ดูก่อนปุณณะเรากล่าวว่า ความดับไปไม่มีเหลือของทุกข์มีได้เพราะความดับไปไม่เหลือของนันทิดังนี้ ดูก่อนปุณณะ เสียงทั้งหลายที่ได้ยินด้วยหูอันเป็นเสียงที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยั่วยวนชวนให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าภิกขุย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาในเสียงนั้นไซ เมื่อภิกขุนั้นไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาในเสียงนั้นอยู่นันทิย่อมดับไป ดูก่อนปุณณะเรากล่าวว่า ความดับไปไม่มีเหลือของทุกข์มีได้เพราะความดับไปไม่เหลือของนันทิดังนี้ ดูก่อนปุณณะ กลิ่นทั้งหลายที่ดมด้วยจมูก อันเป็นกลิ่นที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยั่วยวนชวนให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดยอมใจมีอยู่ ถ้าภิกขุย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาในกลิ่นนั้นไซ เมื่อภิกขุนั้นไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาในกลิ่นนั้นอยู่นันทิย่อมดับไป ดูก่อนปุณณะเรากล่าวว่า ความดับไปไม่มีเหลือของทุกข์มีได้เพราะความดับไปไม่เหลือของนันทิดังนี้ ดูก่อนปุณณะ รสทั้งหลายที่ลิ้มด้วยลิ้นอันเป็นรสที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยั่วยวนชวนให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าภิกขุย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาในรสนั้นไซ เมื่อภิกขุนั้นไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาในรสนั้นอยู่ นันทิย่อมดับไป ดูก่อนปุณณะเรากล่าวว่า ความดับไปไม่มีเหลือของทุกข์มีได้เพราะความดับไปไม่เหลือของนันทิดังนี้ ดูก่อนปุณณะ โผฏฐัพพะทั้งหลายที่ถูกต้องด้วยกาย อันเป็นโผฏฐัพพะที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยั่วยวนชวนให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าภิกขุย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาในโผฏฐัพพะนั้นไซ เมื่อภิกขุนั้นไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาในโผฏฐัพพะนั้นอยู่ นันทิย่อมดับไป ดูก่อนปุณณะเรากล่าวว่า ความดับไปไม่มีเหลือของทุกข์มีได้เพราะความดับไปไม่เหลือของนันทิดังนี้ ดูก่อนปุณณะ ธรรมารมณ์ทั้งหลายที่รู้แจ้งด้วยใจ อันเป็นธรรมารมณ์ที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยั่วยวนชวนให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าภิกขุย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาในธรรมารมณ์นั้นไซ เมื่อภิกขุนั้นไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาในธรรมารมณ์นั้นอยู่ นันทิย่อมดับไป ดูก่อนปุณณะเรากล่าวว่า ความดับไปไม่มีเหลือของทุกข์มีได้เพราะความดับไปไม่เหลือของนันทิ ดังนี้